นะครับ เออ ใจ ใจไม่ถึงนะฮะ เออ ใจ อยู่แต่ในถ้ำอะ อยู่แต่ในหลืบ ไม่กล้า เออ ท้าดวลกันนู่นนี่นั่นน่ะ นะ เวลาเขาจะเล่นงานเอาจริงๆนะครับ เออ ก็ทำอะไรเขาไม่ได้อยู่ดี เป็นอย่างนั้นน่ะ ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็มีแต่พูดไป แค่อาศัยไปวันๆนึงอะ เออ เจอเขาด่าเอานะครับ โอ้ อันนี้เสียหมด คนพูดง่ายๆนะ คนนักเลงเนี่ยไม่มีใครกล้าด่านะ เอาจริงๆนะ คนที่เขามี อ่า บารมีอะนะครับ คนที่เขามีบารมีอยู่ในแต่ละที่ของเขาเนี่ย ไม่มีใครไปด่าสาเสียเทเสียนะ เออ เพราะว่าคนพวกนี้เขาจะคุยด้วยเหตุและผล เขาจะทำแต่เขาจะไม่แสดงตน เออ เขาจะจัดการใครเขาก็จะจัดการแบบ หลังบ้าน เขาจะไม่แสดงออกหรือจะไม่คุยโวโอ้อวดนู่นนะ ไม่มี แอดรู้จักคนหนึ่งแอดเคยไปทำงานที่ ที่ ที่บ้านเขานะครับ นะ ทำงานที่บ้านเขาก็คือแต่ก่อนเนี่ยเขาตั้ง เขาจะตั้งเครื่องทำน้ำแข็งใหญ่ๆใช่ไหม เราก็ไปตั้ง เราไปตั้งเขา เอ่อ ใหญ่โตมาก กำนันเปาะนะครับ อยู่ที่ชลบุรี แอดก็ไปที่บ้านเขาแหละ แล้วก็ เอ่อ ไปตั้งเครื่อง เขาคุยดีมากนะ นะ เอฟ ซี นะ เขาคุยดีมาก คุย take care คุยดี บอก ไอ้น้องอยู่ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะ คือทำงานก็ทำไป หรือจะไปเที่ยวไหนยังไงก็ บอกกันนะครับ หรือมีปัญหาอะไรก็บอกนะ เขาพูดงี้เลย เขาก็พูดธรรมดา คุยอัธยาศัยดี ว่าง่ายๆ เขาจะ เขาจะเลวกับใครมา แอดไม่รู้ แต่ กับเราที่เขาคุยคุยกับเราเนี่ย เขา อัธยาศัยดีมาก คุยดี ไม่ได้คุย คุยโวโอ้อวดไม่มี คุยธรรมดา ธรรมดา ธรรมดาเลย เออ เขาบอกมีปัญหาอะไรก็บอกพี่แล้วกัน เขาพูดอย่างนี้ เออ เขาก็ดีนะ เขาคุย เพราะเราไปทำงานให้กับเขาไง อืม เขาก็ take care ดี เห็นไหม เนี่ยเขา ไม่มีกันโอ้โหโอ้อวดว่ากูละอะไรอย่างเงี้ยไม่มี <laughs> นั่นคือนักเลงที่แท้จริงนะครับ เขาไม่มีนะ เอาบอกตรง เออ แต่บางคนไม่ ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะ เออ แต่คุยจังเลยนะ เออ เขาอย่างงุ้นเขาอย่างนี้นะ โอ้โห ตายเลย เอฟ ซี มันก็ไม่ใช่ไง เออ เยอะนะครับ คนเรามัน มันนะ คุยก็มันไม่เกินตัวไปก็ไม่ใช่อะ เอฟ ซี แต่แอดพูดได้เลยว่าที่ ที่นาน่ะ เขาใช้บารมีนะบารมีแห่งความดีนะเขาไม่ใช่นักเลงนะเอาจริงๆอ่าอยู่ที่นั่นเขาไม่มีคำว่านักเลงกันแต่ว่าเขาอาศัยว่า เอ่ออยู่กันด้วยบารมีบุญบารมีนะครับบุญบารมีขององค์ปู่นะครับที่อยู่กันตรงนั้นนะ อ่าทุกคนเขาเลื่อมใสนะ อ่าแต่ที่นี่ ก็เลื่อมใสแต่ก็มีบางคนที่เขาไม่เลื่อมใสก็มีเยอะ เออไม่เลื่อมใส แต่อยู่ที่นู่นนะบอกได้เลยทุกคน อยู่ในแถบนู้นทุกคนเลยนะมันขี่หมู่บ้านก็แล้วแต่ขี่ตำบลแล้วแต่นะเขา มีการดูถูกองค์ปู่ไหมไม่มี แอดกล้าพูดได้ไม่มีมีแต่เขาเลื่อมใสเขาจะมาสักการะมากราบไหว้มาขอพรนู่นนี่นั่นเขาจะมาตลอด ขนาดเป็นผู้นำชุมชนด้วยนะเขาบอกเขายังมากราบไหว้มาขอพรเลย เออเกี่ยวกับการเลือกตั้งของเขาเนี่ยเขาก็ยังมาเลย <laughs> เออเลือกตั้งท้องถิ่นเขาก็มาแล้วเขาก็ได้เขาก็มาพูดวันนั้นเขาก็มายืนพูดเลยว่าเนี่ยเขามาขอองค์ปู่นะ เออมาขอองค์ปู่ว่า เอ่อว่าขอให้ได้ เขาก็ได้ เออแต่ไม่รู้ว่าเขามาแก้บนหรือเปล่านะเขาแก้บนกับอะไรยังไงแอดไม่รู้แต่เขามาพูดให้ฟังว่าเนี่ยเขาก็ เอ่อ มาขอองค์ปู่ว่าขอให้ได้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ เอ่อแล้วก็รับได้รับการเลือกตั้งนะครับแต่เขาก็ชนะมา อ่าเห็นไหม ก็ สร้างความดีใจให้กับเขาเขาก็ยังบอกว่าเขาจะขอเป็นศิษย์องค์ปู่ เขาก็มาทุกปี อ่ามาช่วยทุกปี มีอะไรก็บอกเขาก็จะพูดอย่างนี้ เอ่อต่างคนต่างเกื้อกูลกัน เอฟ ซี มันก็เลยกลายเป็นกลายเป็นกัลยาณมิตรกัน อ่านะ ต่างคนต่างตอบแทนนะว่าง่าย ใช่ไหมเรื่องบังเอิญใช่ไหม เออใช่ครับ ก็คือตอนนั้นนะที่ไปหาใช่ไหมเออไปหาที่ไปหาที่ให้องค์ปู่อยู่ตอนนั้นไปหาแอดพูดแล้วขนลุกเลยใน เอฟ ซี ขนลุก นะครับ เออเขาก็ไปสอบถามพอดีนะครับตรงนั้น เออจริงๆมันหายากนะ ที่มันเยอะเยอะขนาดนั้นแล้วก็ขายให้เนี่ย เออหายากมาก เออแต่เขาก็ไปถามแล้วก็เข้าไปตอนแรกเขาจะไม่ขายหรอกนะครับ ไม่รู้ยังไงเนี่ยเขาก็เลยขายให้ เออ คุยด้วยเหตุและผลเนี่ย ว่า ซื้อไปแล้วจะไปทำอะไรนู่นนี่นั่นเขาบอกจะมาตั้งองค์ปู่นะครับจะไปตั้งพญานาคตรงนี้ เออเขาขายให้เลยนะ เอฟ ซี นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกนะเขาก็เขาก็เล็งเห็นว่าเอ้ยตรงนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรถูกไหมล่ะแต่ก่อนเขาก็ทำนาตรงนั้นเป็นที่ลุ่ม เออเขาก็เลย ขายให้เลยนะครับก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่โอเคที่สุดแล้วแอดว่า เออจริงๆมันจะไม่ได้ที่ตรงนั้นด้วยก็เหมาะแล้วล่ะอยู่ตรงนั้นนะ เอฟ ซี นะ อืมขนาด ทำสร้างความเจริญให้ที่ตรงนั้นเนี่ย แต่ถ้าอยู่ตรงเนี้ยนะ เอฟ ซี นะ ถ้าไม่ได้มีเรื่องอะไรเนี่ย ถ้าไม่ได้ย้ายเนี่ย มันอยู่ได้ไหม อยู่ได้ แต่มันคับแคบ เออ แล้วคนที่มันไม่ชอบก็ยังอยู่ไง ก็มี คนที่มันไม่ได้รับผลประโยชน์ มันก็ยังอยู่ ก็ยังมี มันก็จะคอยเตะตัดขาอยู่ตลอดเวลา สกัดกั้นตลอดเวลาว่า ตรงนี้เกิดขึ้นได้เพราะใคร มันก็จะพูดอย่างนี้ เกิดขึ้นได้เพราะใคร ก็จะพูดอย่างนี้ตลอด เห็นไหม มันเป็นการคล้ายๆว่าลำเลิบอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งมันไม่เกี่ยวนะ มันเกิดขึ้นได้เพราะแรงศรัทธานะ เอฟ ซี นะ แอดพูดได้นะ เอาจริงๆตรงนี้นะ เกิดขึ้นได้เพราะแรงศรัทธา ไม่ได้เป็นเพราะใครทั้งนั้นนะ เพราะเขาศรัทธารวบรวมกัน คนใดคนหนึ่งจะทำด้วยความประสบความสำเร็จได้ไหม ไม่ได้ มันต้องหลายร้อยหลายพันคนที่ร่วมกัน มันถึงจะประสบความสำเร็จได้ ก็เรียกว่าสามัคคีไง เออ แต่อันเนี้ยเขาก็ไม่ค่อยนะ คนมัน มันมีอคติกันอยู่ แล้วก็มันมีปัญหากันอยู่นี่นะ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมต้องมีปัญหาตรงนี้ เออ แต่ก่อนก็ไม่มีนะ พอเรื่องราวตรงนี้ยังไม่เกิดขึ้น ก็ไม่ได้มีปัญหากันนะ ดีดีต่อกัน เอฟ ซี มันเหมือนหลังมือหน้ามือไปหลังมืออ่ะ เออ แปลกไหม แต่ก่อนนี้ก็ดีกัน take care เอื้ออาทรต่อกัน ช่วยเหลือกัน อ่า ร่วมแรงร่วมใจทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ ก็ทำกันไป แต่พอเกิดตรงนี้ขึ้นมากลายเป็นศัตรูไปซะงั้น นะ ไม่ได้สนใจ เอ่อ เหตุและผลด้วยซ้ำไป ไอ้ก็งงตรงนี้แหละ ไม่สนใจเรื่องเหตุผลเนี่ย อันเนี้ย ไม่ ไม่อยากคิดเลย เอาจริงๆนะ คนเรามันต้องมีเหตุผลใช่ไหม อันนี้พูดแล้วมันไม่มี คือหาเหตุผลไม่ได้ไง เหตุผลไม่เพียงพอ เอาง่ายๆดีกว่า มีเหตุผล มีเหตุผลอยู่แต่เหตุผลไม่เพียงพอ เออ ไม่สามารถจะลบ อ่า ลบเรื่องราวตรงนั้นออกไปได้ มันไม่พอ มัน มันยังทำให้เราไม่น่าเชื่อได้ ทำให้เราไม่ ไม่สามารถจะเชื่อได้ เงินไงใช่ไหม <laughs> ก็นั่นเลย เออ มันก็มีส่วนนะ ไอ้เงินเนี่ยก็ ก็มีส่วนนะ ไอ้ผลประโยชน์เนี่ยมันมีส่วนนะ แต่คนเราเนี่ย มันจะขาดสะบั้นเพราะว่าไอ้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยเหรอ แล้วความสัมพันธ์ที่ ที่ก่อนหน้านั้นที่มาล่ะ ความสัมพันธ์ที่ ที่อยู่ร่วมกันมา ช่วยเหลือเกื้อกูลกันน่ะ เออ ความดีตรงนั้นน่ะมันหายไปไหน เออ มันหายไปไหนอะ มันควรจะมีไม่ใช่หรือ ตอนนี้นะ ถ้าเขามาคิดมาได้ตอนนี้นะ ถ้าเขาคิดได้ตอนนี้นะ เขาจะรู้สึกว่าเขาคิดผิด ถูกไหม เขาคิดผิด เงินน่ะ มันไม่ยั่งยืนหรอกสำหรับเขาอะ แอดกล้าพูด เงินไม่ยั่งยืนสำหรับเขา จริงๆ อ่า แต่จิตใจนะครับ หรือความสัมพันธ์กันน่ะ มันยั่งยืนกว่ากัน เออ ยั่งยืนกว่ากัน ความผูกพัน ความสัมพันธ์ อ่า ความดีที่ทำให้กันมาเนี่ย มัน มันยั่งยืนกว่า อ่า ตรงนั้นน่ะ มันซื้อไม่ได้ด้วยเงินด้วยซ้ำไป มันไม่สามารถจะตีมูลค่าเป็นเงินได้ด้วย แต่เขาก็เลือก สลัดทิ้งตรงนั้นออกไป เออ ทิ้งออกไปเลย แล้วก็ไม่เอา แล้วก็จะเอาเงินอย่างเดียว คิดผิดเลย คิดผิด ถ้าคิดอย่างนั้นคิดผิด เอ่อ มิตรไมตรีนะครับ ความสัมพันธ์ ความดีต่อกันเนี่ย ซึ่งทำให้กันมาตลอด นะ มันไม่สามารถจะแปลงเป็นตัวเลขของเงินได้เลย เงินเนี่ย คุณใช้ไปก็หมด เอ่อ คุณไม่รักษามันไว้ มันก็จากไป แค่นั้นเอง แต่ความดีเนี่ย ความดีซึ่งมีให้กันเนี่ย ความเอื้ออาทรต่อกันเนี่ย มันไม่สามารถจะ เอ่อ เอากลับคืนมาได้ ถ้าเอาทิ้งมันไปแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ตรงนั้นก็จากกันไป ตัดขาดออกจากกันไป แล้วก็ไม่สามารถจะกลับเข้ามาได้ เออ นะ แล้วจะกลายเป็นตัดขาดไปแล้วก็จะกลายเป็นคนที่จะไม่ค่อยรู้จักกันเลย ไม่รู้จักกันเลยล่ะ เอาไว้ง่าย เออ มันก็สิ้นสุดไปเลย แทนที่จะรักษาตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะกลาย ที่ถ้าเขารักษาไว้ มันจะกลายเป็นว่า กินยังไงก็ไม่หมด ตรงเนี้ยนะ ยังไงเขาก็ช่วยเหลืออยู่วันยังค่ำ ไม่ว่าคุณจะเจ็บป่วย ป่วยไข้นู่นนี่นั่น คุณจะทำอะไรก็แล้ว มีปัญหา ในอนาคตมันจะเป็นยังไง เขาก็สามารถจะ สามารถจะช่วยเหลือกันได้ แต่คุณเลือก คือเลือกอีกทางนึง มันจบไง เวลาเกิดประเด็นเกิดปัญหาขึ้นมา คุณก็ไม่สามารถจะกลับมาหาเขาได้อีกแล้ว มันจบไปแล้ว สิ้นสุดไปแล้ว คุณเลือกทางนู้นไง เออ เลือกเงินตรา <laughs> เลือกผลประโยชน์ มันก็ผลประโยชน์มันช่วยอะไรได้ไหม ไม่ได้ เออ มันช่วยไม่ได้นะ มันช่วย ช่วยแทนคุณค่าของความเป็นคน ช่วยแทนคุณค่าของคำว่า เอ่อ คุณธรรมนะครับ นะ เออ มีอยู่หรือเปล่า นะ ก็ว่ากันนะ เอฟ ซี มันฟังดูแล้วเนี่ย มันเขาเลือกผิด แอดว่าเขาเลือกผิดมากๆเลย นะ ถ้าเขาคิดได้ตอนนี้เขาน่าจะเสียใจอะ ว่าเขาเลือกผิด เงินมันแค่เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆแค่นั้นเอง เอ่อ แต่น้ำใจของคนเนี่ย คุณไป คุณไปตัดน้ำใจของเขาออกไปเนี่ย เออ คุณไปตัดขาดเขาไปเลย เขาเสียใจนะ เขายังพูดเลยว่าเขาน้อยใจมาก เออ น้อยใจมากที่ทำแบบนี้ ทำกับแบบนี้กับเขาเนี่ย เขาเสียใจมาก เขาดีมาก เขาเสียใจ เขาว่างั้น เขาช่วยเหลือ เกื้อกูลมันมา เออ แล้วมาทำแบบนั้น มาไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่ที่ถูกต้องอ่ะเอาไว้ง่าย เขาเลือกเลือกอีกทางหนึ่งซึ่งทางนี้ไม่ยั่งยืนด้วยเลือกไปทางที่ไม่ยั่งยืนด้วยนะมันไม่ยั่งยืนนะ เออเงินมันไม่สามารถจะช่วยเยียวยาจิตใจของคนได้นะเงินเนี่ยเอาจริง คุณมี อ่ะคุณจะได้จากคุณคุณจะได้กับคนที่ที่มาอยู่ข้างคุณเนี่ย พวกนี้จะไม่มีคำว่า มีความจริงใจให้กัน ไม่มี อ่าไม่มีแน่นอนความจริงใจให้ไม่มีเพราะเขามาด้วยเงินไง <laughs> เออมาด้วยเงินนะครับ เออ มาด้วยผลประโยชน์ เขาไม่ได้มีความ จริงใจให้อยู่แล้ว แต่คนที่คุณทิ้งไปน่ะ เขามีความจริงใจอยู่แล้วเพราะว่าตอนก่อนคบกันไม่ได้ใช้เงินนะ เออคบกันด้วยใจ ช่วยเหลือกันก็ด้วยใจ เออ แต่คุณทิ้งเขาไปเนี่ย มันกินไม่หมดนะตรงนั้นแอดพูดได้เลยกินไม่หมดนะ เออกินไม่หมด เห็นไหม ก็ดูเอานะเขาเลือกผิดแอดพูดเลยเขาเลือกผิดแล้วก็สายไปแล้วด้วยพูดง่ายๆมันสายไปแล้ว เขาทำเลือกทำแบบนี้สายมากเลย ไม่มีโอกาสที่ได้ย้อนกลับคืนมาถ้าเขาคิดตอนนี้นะถ้าเขาคิดกลับไปได้ว่าเขาอยากจะกลับไปอยู่เหมือนเดิมเหมือนเก่า มันก็สายไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้แล้ว มันสิ้นสุดไปแล้ว มันพูดได้เลยสิ้นสุดไปแล้ว